คุณผู้ฟังคะในวันนี้นะคะเราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องภาษิตของจีนค่ะกับการนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันจากท่านพลตรีหลักแก้วอมโรสถนะคะตอนนี้ท่านได้อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะท่านอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับคุณกันธิยาพรและท่านผู้ฟังที่เคารพครับก็สำหรับวันนี้ก็ต่อจากตอนที่แล้วสักเล็กน้อยเพราะว่าคำคมบูลิมภาษิตจีนอะไรเนี่ย มันก็ทันสมัยอยู่เสมอ เพราะว่ามันก็เป็นพันๆปีมา
ค่ะ
เหมือนกันนะสำหรับภาษิตแรกวันนี้เขาบอกว่าน้ำฝนน้ำค้างไม่สร้างเสริมต้นหญ้าที่ไร้ราก ไร้รากก็คือไม่มีราก เพราะนั้นการที่ยาพอลองถามที่ถ้าเกิดว่าต้นหญ้าไม่มีรากแล้วเนี่ยน้ำมีประโยชน์ไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มี นั่นแหละแล้วทำไมเขามีภาษิตสั้นๆอย่างนี้ก็เหมือนพระพุทธเจ้าเคยบอกว่าบุญวาสนามันต้องมีต่อกัน แล้วธรรมะของพระองค์ท่านเนี่ยพระพุทธองค์เนี่ยก็คืออาจจะไม่เหมาะกับต้นไม้ที่ไร้รากคือคนที่ไม่มีรากเหง้าคนที่ไม่มีภูมิปัญญาที่จะสามารถรับรู้รสพระธรรมของพระพุทธเจ้าได้ ก็เหมือนกันในภาษิตจีนเนี่ยเขาจะสั้นแต่ว่าเราต้องคิดให้ดีน้ำฝนน้ำค้างก็คือน้ำนั่นแหละ ไม่สร้างเสริมต้นหญ้าไร้รากก็คือไม่มีประโยชน์ เหมือนบางอย่างหนังสือเนี่ยให้คนอ่านคนอ่านมีไม่กี่คนหรอกที่จะรู้เรื่องเข้าใจอย่างพระไตรปิฎกเนี่ยต้องอ่านแล้วก็ต้องแปลต้องทำความเข้าใจ
ค่ะ
พอทำความเข้าใจได้มันก็จะ มีความสุข มีความรู้ความเข้าใจ เหมือนกันเรื่องราวทั้งหลายที่เกิดขึ้นในสังคมเราเหมือนกันหรือว่าเรื่องราวทั้งโลกเนี่ย น้อยคนบางคนก็ไม่เข้าใจบางคนก็เข้าใจว่าอะไรมันเกิดขึ้นมีเหตุมีผลยังไง ทำไมเศรษฐกิจเป็นอย่างนี้ทำไมโรคภัยไข้เจ็บมันมาอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็บอกน้ำฝนน้ำค้างไม่สร้างเสริมต้นหญ้าที่ไร้รากก็คือ คนที่พูดแล้วไม่รู้เรื่องคนที่พูดแล้วไม่ไม่เหอไม่อะไรทั้งสิ้นเลยเนี่ยก็เคยเจออยู่บ่อยๆเหมือนกัน บางครั้งเนี่ยเราให้ความรู้ไปเนี่ย ถ้าเขา AB ไม่แอปหรือว่าเขารับไม่ได้ ไม่เข้าใจก็เสียดาย พระเจ้าตอนที่ตรัสรู้ใหม่ๆก็ไม่คิดที่จะเผยแผ่เพราะว่าธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เป็นสิ่งที่ยาก ยากมากๆเพราะฉะนั้นพระอินทร์ก็ไปทูลเชิญว่าคนที่ธุลีในตาน้อยๆยังพอมีอยู่พอที่จะโปรดได้ แล้วพระพุทธองค์ก็ไปเห็นต้นบัวไง ดอกบัวมี บัว พ้นน้ำบัวปิ่นน้ำบัวในน้ำแล้วบัว
บัว
ที่ติดอยู่โคนตม ก็ยังพอมีที่โปรดพระเจ้าจึงได้คิดที่จะโปรดพอโปรดก็จะได้หัวเนี่ยก็ไม่เท่าไหร่
ค่ะ
ถึงแม้จะมี อสีติมหาสาวกที่แปลว่า พระเถระ80รวมแล้วก็เป็นพันๆสมัยนั้นพระอรหันต์เกิดขึ้นมากมายแล้วก็จะถือว่าถ้ากับคนอินเดียในสมัยนั้นก็ยังน้อยนิดเดียวนะและยิ่งสมัยนี้นะโอ้โหกันเดียวพอยิ่งยากใหญ่เลยนะ เพราะฉะนั้นน้ำฝนน้ำค้างเนี่ยก็หมายถึงว่าคำพูดดีๆคำพูดที่ล้ำลึกหรือว่าคำสอนที่ล้ำลึกหรือว่าข้อมูลที่ล้ำลึกเนี่ยยากที่คนจะเข้าใจ เหมือนเราเรียนคอมพิวเตอร์เรา ใช้มือถือหรือใช้อะไรต่างๆเนี่ยกว่าจะเข้าถึงเนี่ยโปรแกรมเนี่ยแต่ละโปรแกรมมันก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะ นี่ก็คือวรรคแรกวรรคต่อไป ถ้าบอกแล้วการที่ยาพรต้องงง คนก็งงส่วนใหญ่ ภาษิตจีนอันนี้ก็บอกชี้กวางบอกว่าม้า จะเป็นไปได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ทำไม แล้วทำไมเขาบอกชี้กวางบอกว่าม้าเรื่องนี้จริงๆคนทั่วไปจะงงถ้าเราไม่ได้ไปศึกษาที่มาที่ไปของพวกนี้เพราะฉะนั้นในประวัติศาสตร์จีนเนี่ยสมัยฉินซีฮ่องเต้ล่วงลงไปแล้วเนี่ย นะคนที่จะขึ้นมาตอนนั้นไอ้เจ้าเกา นี่ก็คือขันทีในวังชี้นกเป็นนกชี้ปลาเป็นปลาชี้ไม้เป็นไม้ มันก็อยากจะลองว่าดูซิคนในพระราชวังจะเชื่อไหมก็มีคนเอากวางเข้ามาก็ถามเสนาบดีว่าคืออะไรทุกคนก็ตอบว่ากวางใช่ไหม ใครตอบว่ากวางก็โดนประหารชีวิตหมดเลยเจ้าเกาบอกมันม้าชัดๆเลยจะไปกวางได้ยังไงนะอันนี้กวางก็คือกวางเราก็รู้ใช่ไหม แต่ถ้าใครตอบกวางก็โดนประหารชีวิตเอาแล้วเป็นกันทิยาพรจะตอบว่าอะไรตอบว่าม้าใช่ไหม
ค่ะ ต้องตอบว่าม้าค่ะ
ก็เอาไปประหารชีวิตหมด
<laughs>
เห็นหรือยังเพราะฉะนั้นไอ้คำว่าชี้กวางบอกว่าม้าเนี่ยก็คือชี้ผิดให้เป็นถูกไง เอาเหมือนเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในบ้านดาวมีไหมล่ะ
อ๋อค่ะ
ไอ้นี่มันผิดแท้ๆพอมันชี้ถูกหนักๆเข้ามันก็ต้องถูกนะชี้ผิดไม่ได้นะมันต้องถูก ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยชี้กวางบอกว่าม้ามันมีที่มาคือบางทีเนี่ยคนเป็นใหญ่เป็นโตหรืออะไรต่างๆเนี่ยทำผิดแต่คนไม่กล้าบอกไง คนไม่กล้าไปเตือนคนไม่กล้านั่นเพราะว่าอาจจะโดนลงโทษแรงอาจจะต้อง เสียผู้เสียคนอาจโดนย้ายด่วนอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยชี้กวางบอกว่าม้าเนี่ยแหละมันก็ถึงบอกว่าเจ้าเกาเนี่ยเขาก็ต้องการดูว่าเขามีศักยภาพไหม บอกไปผิดๆเนี่ยคนยังตามอีกไหมไอ้คนก็ตามเป็นแถวเลยไงใช่ไหม ก็เหมือนมีนิทานฝรั่งไง อาจารย์เรียนตั้งแต่เด็กๆแล้วเป็น นิทานของฝรั่งเขาเป็นภาษาอังกฤษนะที่พระราชาแก้ผ้า ใช่ไหมไอ้โดนช่างมันโกหก ว่าชุดเสื้อผ้าเนี่ยโอ้โหทำด้วยนู่นด้วยนี่ปั่นอย่างดีแต่คนบ้าๆบอๆมองไม่เห็นคนดีท่านที่มองเห็น มันก็โกหกไปเรื่อยนะก็คือนิทานในสมัยก่อนเก่านะอันนี้ก็ไม่มีอะไรเพียงจะบอกว่าชี้กวางบอกว่าม้าชี้ผิดเป็นถูกชี้ถูกเป็นผิดนั่นแหละ
ค่ะ
ทีนี้อีกภาษิตหนึ่งอันเนี้ย ตรงกับยุคปัจจุบันเลยนะ โรคภัยเข้าทางปาก ภัยพิบัติออกจากปาก พอจะแปลได้ไหม โรคภัยเข้าทางปากเนี่ยมันคืออะไร ก็กินไง กันยาพอลองกินเข้าไปเยอะๆอ้วนไหมเนี่ยอ้วน
อ้วนค่ะ
พออ้วนแล้วก็ไปกินยา ลดความอ้วน
กินยาลดความอ้วนอันตรายอีกค่ะ
พอลดความอ้วนเสร็จก็ไปกินข้าวขาหมูข้าวมันไก่ข้าวหน้าเป็ดทอดมันๆแล้วก็มาอ้วนอีกแล้วก็ไปกินยามันก็ไม่ได้จริงๆอะโรคภัยเข้าทางปากคือ โรคนี้ก็คือโรคที่เรากินเข้าไปแต่ภัยพิบัติที่ออกจากปาก ก็คือภัยที่ออกจากปากเรานั่นแหละเวลาพูดออกไปเนี่ย เคยได้ยินไหมพูดไม่คิดอ่ะ
ค่ะ
พูดแล้วติดคุกอ่ะพูดแล้วโดนฟ้องอ่ะยิ่งถ้าออกทีวีด้วยนะพูดไปไปดูตาม้าตาเรือก็เสร็จอีกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เห็นไหมบรรทัดเดียวแต่ละวรรคเนี่ยคิดให้ดีนะคนจีนเนี่ยเขาคิดมันมานานโรคภัยเข้าทางปากกัญญาพรไม่กินเนี่ยไม่มีโรคนะแต่มันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะ
พอกินเข้าไปแล้วเป็นไงโอ้โห มันเปรี้ยวเปรี้ยวเผ็ดเผ็ดกินนู่นกินนี่เดี๋ยวนี้เมื่อก่อนกินห้าหมู่ใช่ไหมเห็นเดี๋ยวนี้หมอมาบอกแล้วไม่จำเป็นต้องกินห้าหมู่เพราะห้าหมู่มันมีไขมันมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมเดี๋ยวนี้ให้ลดแล้วลดลงมาเป็นกินพืชผักผลไม้เป็นหลักกินไข่บ้างอะไรเงี้ย กินน้ำเปล่าเป็นหลักเนี่ยโรคภัยเข้าทางปากมันมีไม่รู้มันอยู่ในชุดนี้เปล่าเนี่ย30 ปีแรกเนี่ยตามหาโรคต่อไป30 ปีหลังโรคตามหา <laughs> เราไง คือ30 ปีแรกก็กินกันระเบิดเถิดเทิงใช้ชีวิตกันจะเลื่อยเปื่อยใช่ไหมเนี่ยตามหาโรคพอหลังจาก30 ถึง 60เนี่ยโรคมันตามหาเราแล้วคราวนี้เห็นไหมโรคภัยเข้าทางปากทางปากที่กินเข้าไปเนี่ยมันก็ก่อให้โรคมะเร็งโรคความดันโรคคอเลสเตอรอลเนี่ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พอเป็นเข้าไปเลือดมันก็ไปเลี้ยงสมองไม่ทันเนี่ยโรคภัยเข้าทางปากเข้าทางปากทั้งนั้นแหละแต่ภัยพิบัติออกจากปากก็คือเกิดจากการพูดพูดไม่คิด พูดไปแล้วเป็นภัย ก็ใน อกุศลกรรมบท10ของพระพุทธเจ้าเรื่องปากอย่างเดียวมีทั้ง4ข้อกินไป 40% ปากอย่างเดียวเลย แล้วกันที่พอเราดูที่มีเรื่องกันทุกวันนี้เพราะปากใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
ขึ้นโรงขึ้นศาลเอาง่ายๆขับรถถ้าเป็นใบ้เนี่ยสบายเลยไม่ทะเลาะกันหรอกแต่เพราะมันไม่เป็นใบ้ไงพอเฉี่ยวกันไปก็ออกมาแล้วก็ตะโกนใส่กันใช่ไหมตะโกนไปตะโกนมาแต่ถ้าเกิดเราใช้ปากดีสมมุติขอโทษครับขอโทษค่ะขออภัยหนูไม่ได้อย่างเงี้ย ไม่มีเรื่องแต่ถ้าบอกอ้าวมึงมาปาดกูกูก็ปาดมึงอย่างเงี้ยจบเลยใช่ไหมเขาเรียกว่าภัยออกจากปากโรคภัยเข้าทางปาก เพราะฉะนั้นเนี่ยภาษิตบูลิมหรือภาษิตของจีนเนี่ยสั้นก็จริงนะแต่ว่ากันยาพอท่านผู้ฟังลองคิดให้ดีนะ มันตอบโจทย์ในปัจจุบันได้หมดเลยเนี่ยเป็นภาษิตสั้นๆอีกภาษิตหนึ่งอันนี้เติ้งเสี่ยวผิงเอามาใช้เคยได้ยินไหมไม่ว่าแมวขาวแมวดำเมื่อจับหนูได้ย่อมเป็นแมวดีแต่เติ้งเสี่ยวผิงของจีนเนี่ยเขาพูดสั้นไม่ว่าแมวขาวแมวดำ จับหนูได้เป็นแมวดีเท่านั้นเหมือนกันอันนี้หมายความว่าไงรู้ไหม ไม่ว่าแมวขาวแมวดำก็คือหมายถึงว่าจบจากไหนอยู่ค่ายไหนอยู่สีไหนอยู่อะไรต่างๆเนี่ย จบมาจากมหาวิทยาลัยอะไร หรือเป็นคนภาคไหนเป็นคนชาติไหนก็แล้วแต่ไม่สนใจว่าแมวขาวแมวเมื่อจับหนูได้เป็นแมวดีจับหนูได้ก็หมายความว่าทำงานได้หรือเปล่าทำงานเป็นหรือเปล่าถ้าทำงานเป็นคุณไม่จำเป็นต้องจบจากไหนมันก็ได้หมดแหละ แต่ถ้าทำงานไม่เป็นต่อให้จบสถาบันดีๆมาจากต่างประเทศในประเทศหรือคะแนนดีๆเพราะบางคนเรียนเนี่ยเรียนจบจริงคะแนนดีจริงไม่ใช่ว่าเขาจะทำงานได้ดีเพราะการทำงานเป็นภาค ปฏิบัติไอการเรียนในห้องเรียนเป็นภาคทฤษฎีใช่ไหม ภาคทฤษฎีเด็กบางคนอาจจะจำเก่งท่องเก่งมีวิธีการจัดการเก่งมีติวเตอร์มาติวถึงบ้านอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นเก่งแต่เมื่อจับหนูเนี่ยดูไม่แน่แมวไอ้ตัวนี้มันอาจจะจับหนูไม่เป็นเลยก็ได้กินปลาก็ยังกินไม่ได้อะไรทำนองเนี้ยต้องกินอาหารแมวอย่างเดียว เพราะฉะนั้นไม่ว่าแมวขาวหรือแมวดำเนี่ยเมื่อจับหนูได้ดีทั้งนั้นแหละ ก็ไปดูถ้าเกิดเรามาใช้ภาษิตนี้ทำงานเนี่ยเราก็ไม่ต้องน้อยหน้าว่าเอ้าเราไม่ได้จบสถาบันหลักของชาตินู้นชาตินี้ไม่ได้จบนี่เลยมาจากหนองมาวออะไรเนี่ยเราจะไปสู้เขาได้เหรอ เราจะเลิกน้อยใจ เพราะการจับหนูหมายถึงว่า คุณลงมือทำงานได้คุณทำเป็นคุณทำแล้วประสบความสำเร็จเนี่ยก็เรียกว่าใช้ได้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เติ้งเสี่ยวผิงเขาเอามาใช้คนจีนเนี่ยไปดู สีจิ้นผิงนี่เขาก็เหมือนกันนะเขาก็ใช้ภาษิตพวกนี้ เอาสั่งสอนชาวจีนเอาชาวจีนนั่นแหละเอาของจีนนั่นแหละเขาก็ไม่ได้ใช้ต่างชาตินะ เขาใช้ของจีนเนี่ยตั้งขึ้นแล้วก็ทำไปเนี่ยแมวขาวแมวดำนี่ก็มาจากจีนแล้วก็ดังด้วยนะภาษิตเนี้ย ไม่ว่าแมวขาวแมวดำจับหนูได้เป็นแมวดีทั้งนั้น เป็นแมวถ้าเกิดมันไม่จับหนูไปไงกันทิยาพร
ไม่
ไม่รู้จะเป็นแมวไปทำไมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ้าวก็เหมือนกันทิยาพรเป็นทหารเป็นข้าราชการมันก็ต้องทำงานด้านไหนอ่ะมันก็ต้องทำให้ได้ ถ้าทำไม่ได้มันก็ไม่ดีถ้าทำได้มันก็ดี ไม่ว่าจะมาจากสถาบันหลักสถาบันรองหรือว่ามาจากสอบเข้ามาหรืออะไรได้หมดแล้วเพราะฉะนั้นอาจารย์เนี่ยในชีวิตก็เห็นมาแล้วเยอะแยะไป เพราะบางคนไม่จบนี่จบนู่นแล้วก็ได้เป็นนู่นเป็นนี่เป็นได้หมดว่านี่ก็คือภาษิตสั้นๆที่เอามาฝากกันทีละนิดทีละหน่อยแล้วก็มีเรื่องเล่าประกอบเยอะแยะไปหมดเลยนะเอาอีกภาษิตหนึ่งเขาบอกว่า ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาเคยได้ยินใช่ไหม
คำนี้ได้ยินบ่อยค่ะ
ในหนังจะเจอบ่อย ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาอันนี้ดีนะอาจารย์ชอบ คือไงอ่ะคนเราเนี่ย เมื่อยังไม่ถึงที่ตายอ่ะ ยังไม่ถึงเวลาตายอ่ะก็ทำเลินเล่อเช่นพวกขับรถหวาดเสียวปล่อยมือแล้วก็ยืนหรือนอนตีลังกาบนรถเป็นไงดูคลิปบ่อยไหมบึ้นบึ้นบึ้นสุดท้ายตำรวจต้องไปเก็บศพเพราะฉะนั้นไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาพวกนี้ก็คือยังไม่ถึงเวลาก็คือยังไม่กลัวว่าจริงๆแล้วเวลามันตายเวลามันเกิดยากนะไม่ใช่ว่าเองตายวันนี้พรุ่งนี้จะฟื้นนะไม่ใช่ ตายแล้วคราวนี้จะตายแบบไม่ดีด้วยนะโอกาสจะเกิดเป็นมนุษย์ยิ่งยากใหญ่เลย ถ้าเขารู้ว่าเกิดเป็นมนุษย์ยากยังไงอ่ะ เขาก็จะสยดสยองแล้ว แต่เพราะว่าไม่เห็นโลงศพก็คือ ความตายยังไม่ก้าวเข้าใกล้ ยังไม่ไหว้พระสวดมนต์ รอให้เป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายแล้วค่อยไหว้พระสวดมนต์ใช่ไหมเดี๋ยวนี้เจอเยอะไหมเวลาเป็นโรคภัยไข้เจ็บโอ้โหคนจะเอาวิทยุที่อัดบทสวดมาให้ฟังกันที่โรงพยาบาลเต็มไปหมดเลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาเนี่ยก็เตือนสติเรา ว่าทุกคนเนี่ยมันต้องตายนะ เราต้องตายแต่ว่าก่อนตายเนี่ยก็ควรจะสร้างบุญสร้างกุศลไว้ เพราะว่าใดที่เราตายไปแล้วเราไม่มีโอกาสเพราะบางคนตายไปแล้วไม่ได้สร้างบุญสร้างกุศลเลยเสพของเก่าอ่ะกินบุญเก่าอ่ะ แล้วเป็นไงอ่ะพอบุญเก่าหมดมันก็เสร็จที่ต้องไปใช้หนี้ไปเกิดเป็นเปรตเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน เต็มไปหมดอ่ะถ้าไม่อยากไม่รู้ว่าจะเกิดไปแล้วลองดูสัตว์เดรัจฉานข้างๆบ้านในบ้านเราก็ได้ นั่นแหละวันหนึ่งถ้าเราเป็นเขาแล้วเราจะทำไงหากินเองก็ไม่ได้ ลำบากเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาก็เป็นภาษิตจีนที่เอามาฝากกันเล็กๆน้อยๆเพื่อเตือนสติว่าเวลาเราทำอะไรก็อย่าประมาทอย่าเลินเล่อ พระพุทธเจ้าจึงบอกให้หายใจเข้าหายใจออกให้นึกถึงความตายตลอดเวลา ถ้าวันนี้กันทิยาพรมาทำงานแล้วไม่เคยหายใจเข้าหายใจไม่คิดถึงความตายเลยนั่นแหละพระพุทธเจ้าบอกประมาทแล้ว ขนาดพระสาวกบอกว่า3เวลาคือ3ครั้งวันละ3เวลาหลังอาหารบอกยังไม่ได้พระพุทธเจ้าบอกยังประมาทอยู่ต้องหายใจเข้าหายใจออกทุกลมหายใจให้คิดถึงความตายไว้นี่แหละภาษิตจีนสั้นไหมล่ะแล้วก็เข้าใจง่ายมิเห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาอย่ารอให้มันใกล้จะตายแล้วค่อยไปทำบุญก็เหมือนอาจารย์ก็เปรียบเทียบบ่อย ทำบุญเหมือนรดน้ำต้นไม้มันต้องรดทุกวันเวลากระป๋องเวลาขันก็ต้องรดทุกวันเหมือนเราอะการที่อภรไม่ต้องกินข้าวสักเดือนแล้วว่า วันสุดท้ายของเดือนเดี๋ยวอาจารย์เลี้ยงใหญ่เลยไปกินเหลาเลยเอาไหมแต่29วันไม่ต้องกินนะตายไหมล่ะ
ค่ะตายค่ะ
<laughs> นะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทำทุกวันบุญกุศลหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนรดน้ำต้นไม้ต้องทำทุกวันไม่ใช่ว่าสิ้นเดือนไปรดให้มัน20 ปีก็ไม่มีประโยชน์เพราะมันก็กินได้นิดเดียว
ค่ะ
มนุษย์เนี่ยบุญเนี่ยทำได้ทุกวันอย่าดูถูกบุญว่าน้อยแล้วไม่ทำ แต่เห็นบาปนิดๆหน่อยๆรีบทำอันนั้นแหละไปละนะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ ก็มาอีกวรรคหนึ่งของภาษิตบูลิมของจีนเขาบอกยามมีต้องตระหนักถึงยามจน อย่ารอถึงยามจน จึงหวนนึกถึงยามมี วนไปวนมาก็คือเวลามีเงินมีทองเนี่ยก็ให้นึกถึงยามจนเขาบอกเวลารับราชการให้นึกถึงยามถูกปลดด้วยคนจีนเขาก็เคยพูดนะว่ารับราชการให้นึกถึงยามถูกปลดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยยามมีต้องตระหนักถึงยามจน
ค่ะ
เคยไหมบางคนมีเยอะแยะเลย2 วันเนี่ยอาจารย์ดูรายการเห็นเขามาออกรายการนักร้องอะนะเขาก็บอกว่าบางคนเนี่ย ยามที่ดวงขึ้นเพลงดังๆเนี่ยโอ้โหเอาแบงค์เนี่ยมากองแล้วก็นอนทับบนแบงค์เลยนะ แต่ว่ารวยมากเปียกรท่านนั้นบอกว่าพอถึงเวลาตายต้องหาเงินมาทำศพให้คือไม่มีแล้วเห็นหรือยังคือประมาทไงใช่ไหมยามมีต้องตระหนักถึงยามจนอย่ารอไปถึงยามจนแล้วถึงจะหวนนึกถึงยามมีเพราะตอนนั้นเป็นไงกัลยาพรเคยมี
ค่ะ
หมื่นล้านพันล้านโอ้โหใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยสุดท้าย วันนี้กูจะกินอะไรดีเนี่ยจะกินมากก็ไม่ได้เดี๋ยวเงินหมดเป็นไง
ค่ะ
พอถึงตอนนั้นเราคิดถึงตอนเรารวยใช่ไหมโอ้โหตอนนั้นเก็บไว้ซะก็ดี ตอนนั้นเราฝากธนาคารไว้บ้างก็ดีเผื่อมีดอกออกผลมา
ค่ะ
อย่าไปถึงตอนนั้นเลย
แต่ไม่ทันแล้ว
ตอนนี้ยามมีก็เก็บเอาไว้
ค่ะ
เมื่อเหลือกินเหลือใช้ก็แบ่งปันให้กับสังคมเชื่อไหมว่าคน 100% เนี่ยใน100 คนเนี่ย คนรวยแค่คน2 คนเท่านั้นแหละ ไอ้คนกลางๆอีกสัก5 คนอ้าว ที่เหลือ90 กว่าคนเนี่ยจน เพราะฉะนั้นเวลาเรามีเงินมีทองก็รู้จักเก็บรู้จักกินรู้จักใช้เนี่ยอย่าไปประมาทเพราะว่า เวลาประมาทแล้วเนี่ยไม่ว่ารวยล้นฟ้าอะไรก็แล้วแต่ มันก็ ตกอับได้เหมือนกันมีเยอะแยะไปเศรษฐีตกอับ เห็นไหมล่ะตอนปี 40 เนี่ยไอ้ที่ต้มยำกุ้งอ่ะใช่ไหม
ค่ะ
เดี้ยงลงไปสุดเลยนี่ก็เหมือนกันโควิดเนี่ยไปแล้วเนี่ยเห็นไหมพวกบริษัทร้านรวงก็แย่แล้วคนตกงานเคยมีงานทำมี OT ใช่ไหมมีนู่นมีนี่พอจบแล้วโควิดมา กลับบ้านเลยกลับบ้านเก่าไปไม่รู้จะทำอะไรงงพอเขาให้ออกจากงานเขาให้เงินจริงแต่ว่ามันก็อยู่ได้ระยะหนึ่งมันสู้ทำทุกเดือนไม่ได้ใช่ไหม การที่ยาพรไม่ต้องนึกอะไรนึกวันนี้ถ้าเกิดการที่ยาพรต้องออกจากราชการสมมตินะคิดไว้ยังจะทำอะไร
ถ้ากระทันหันคิดไม่ทันค่ะงง
งงใช่ไหม เห็นไหมล่ะแล้วคนทั่วไปเนี่ยเขาก็โดนแบบนั้นเยอะนะ
ค่ะ
แต่เขาไม่ใช่ราชการเขาอยู่เอกชนอาจจะเงินเดือนเยอะไง 40,000 50,000 ฮะแต่เวลาปลดทีเดียวนี่จบเลย
ใช่ค่ะ
40,000 50,000 เคยกินอย่างราชาใช่ไหม คราวนี้เอาแล้วลาบน้ำตกต้มตำอะไรก็เอาแล้วแล้วเงินไม่มีแล้วจะทำยังไงนี่ให้นึกถึงไว้เพราะว่า ยามมีให้ตระหนักถึงยามจนเนี่ยเขาบอกแล้ว อย่ารอให้ถึงยามมันจนแล้วถึงไปนึกถึงยามมี มีก็ให้เก็บเก็บแล้วก็ต้องรักษาว่า มันก็หมดได้นะอะไรมันใช้ไปเรื่อยๆเนี่ย ไอ้คนโบราณเขาจะบอกว่าอย่าดูถูกยาหยอดตานะยาหยอดตามันหมดทีละหยดเนี่ยมันไม่น่าจะหมดขวดใช่ไหม
ค่ะ
แต่การที่ยาพอลองหยดวันละนิดวันละหน่อยวันละนิดละหน่อยสิหมดไปละ
หมดค่ะ
หมด ยังไงก็หมดเพราะฉะนั้นเมื่อหมดเนี่ยเมื่อเรารู้ว่าหมดเนี่ยเราก็ต้องตั้งสติให้ดี เราต้องรู้จักเก็บหอมรอมริบใส่ออมสินไว้บ้างอาจารย์รับราชการเนี่ยถึงแม้ว่าอยู่ว่ามันจะมีเงินเดือนเยอะแยะหรืออะไรก็แล้วแต่ มันก็ไม่ได้เยอะมากมายจนร่ำรวยแต่เราต้องเก็บอาจารย์จะเก็บตลอด 10% 20% มาตลอดชีวิตเลย เก็บไว้เก็บไว้เชื่อไหมว่า10 20 30 ปีเงินมันก็เยอะเองมีดอกออกผลเราก็ใช้ตามที่เราต้องการได้แล้วทำอะไรก็ได้เยอะแยะเลยแต่เราจะไปหวังรับราชการหวังถูกหวยรวยโปหรือว่าได้เงินเยอะๆเมินซะเถอะมันยากเพราะเงินเดือนมันก็แค่นี้แต่ถ้าเราเก็บมันก็จะเยอะได้สมมุติกันยาพอเงินเดือน 30,000 นะเก็บเอา 10% 30,000 ก็ได้เดือน 3,000 แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
3,000 ปีเท่าไหร่12 3 36 36,000
36,000
เก็บไปเถอะพอ10 ปีมันมีเงิน 400,000 500,000 มาได้ยังไงเพราะดอกมันก็ต้องออกจริงป่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเราไม่เก็บเลยมันก็หมด 10% เนี่ยคือตามหลักการเลยเมื่อก่อนนี้อาจารย์อ่านไอ้หนังสือเรื่องบุรุษผู้มั่งคั่งในบาบิโลนเนี่ยเคยอ่านไหมล่ะเป็นหนังสือ best seller เขาให้เก็บ 10% อาจารย์ก็ลองทำตามตอนหลังก็บอกไอ้น้องๆว่าลองเก็บ 10% 10% บางคนเก็บได้ 20% ก็มีเงินไปละล้านได้เหมือนกัน เพราะราชการเนี่ยมันจะไปอยู่ๆไปเอาเงินล้านมาจากไหนใช่ไหมต้องค่อยๆเก็บค่อยๆที่สุนทรภู่บอกอ่ะมีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาทอย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์มีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจงอย่าจ่ายลงให้มาก จะยากนาน เห็นไหม เพราะนั้นน่ะยามนี้ยามเศรษฐกิจมันตกสะเก็ดก็อย่าไปตื่นตกใจกับทองคำ โอ้ทองคำราคาดีรีบเอาไปขายรีบอะไรต่างๆเลยใช่ไหม
ค่ะ
มันก็ผันผวนเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้แหละกันทิยาปอน
ค่ะ
มีทองเยอะไหมล่ะ
ไม่ค่ะไม่เยอะค่ะ
ไม่เยอะก็อย่าไปตื่นตระหนกตกใจมันมาก
เก็บไว้ก่อนค่ะ
เงินทองเราอะรู้จักกินรู้จักเก็บเพราะว่ามันเป็นของสมมุตินะ มันไม่ใช่ของจริงอะไรนักหนาแต่ไม่มีมันก็ลำบากมีก็สบายแต่ไม่จำเป็นต้องมีมากมีพอดีพอดีแล้วก็กินอยู่มีที่ซุกหัวนอนมีรถขับสักคันหนึ่งไม่ต้องแพงมากเราก็มีความสุขตามอัตภาพเราอย่าหวังไปรวยเหมือนนักธุรกิจเพราะนั้นเขาก็ต้องเสี่ยงสูงอะใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เสี่ยงสูงเขาจะมีเงินเยอะแต่เงินเยอะหรือเงินน้อยเนี่ยถามหน่อยกินเท่ากันไหม
เท่ากันค่ะ
ออกเท่ากันไหม
ออกเท่ากันค่ะ
<laughs> เหมือนกันนั่นแหละเชื่ออาจารย์เถอะจะกินยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวร่างกายมันไปปั่นเองอ่ะพอออกมาก็คล้ายๆกันเพราะฉะนั้น
ค่ะ
รู้จักกินรู้จักเก็บรู้จักใช้เท่านั้นแหละมันก็มีความสุขได้
ค่ะ
อ่ะวันนี้ภาษิตจีนก็เอาแค่นี้แหละพอสมควรนะ
ค่ะต้องขอขอบคุณท่านพลตรีหลักแก้วอมโรสถมากๆนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในเรื่องของสุภาษิตจีนหรือว่าภาษิตจีนกับการนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันภาษิตจีนก็คล้ายๆกับคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนาค่ะอย่างที่อาจารย์หลักแก้วได้ยกตัวอย่างให้เราฟังมาเมื่อสักครู่นี้นะคะขอบคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ